โปรโมชั่น All Sale เลขท้าย สาม ตัวรหัสสมาชิก รายได้ก้อนนี้บริษัทนำมาจากยอดขายของผลิตภัณฑ์สินค้าซื้อซ้ำทั่วโลก โดยบริษัทจะนำยอดทั้งหมดมารวม และแบ่งออกเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนำรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้มาแบ่งออกเป็น สอง รอบ รอบละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรายได้ส่วนนี้บริษัทจะนำมามอบให้กับท่านสมาชิกที่ทำการซื้อซ้ำขั้นต่ำ สองร้อย พี วี โดยมีเงื่อนไขดังนี้ สมาชิกที่ทำการซื้อซ้ำขั้นต่ำ สองร้อย พี วี ภายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ของเดือน จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับเงินรางวัลจากการประกาศรางวัลวันที่ สิบหก และสมาชิกที่ทำการซื้อซ้ำขั้นต่ำ สองร้อย พี วี ภายในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือน จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับเงินรางวัลจากการประกาศรางวัลวันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไป ซึ่งวันที่ได้ลุ้นรับเงินรางวัลนั้น จะตรงกับวันที่มีการประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาล หมายความว่าถ้าเลขท้าย สาม ตัวของรหัสสมาชิกอินดีมของท่าน ตรงกับเลขท้าย สาม ตัวของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ท่านสมาชิกจะได้รับเงินรางวัลจากโปรโมชั่น All Sale สาม ตัวท้ายของรหัสสมาชิกทันที หากงวดนั้นท่านคือคนที่ถูกรางวัลเพียงคนเดียว ท่านก็สามารถรับเงินรางวัลจำนวนเต็ม แต่ในกรณีที่มีผู้ถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งท่าน ทางบริษัทจะนำเงินรางวัลมาแบ่งให้กับผู้ถูกรางวัลเท่าๆกัน โดยเงินรางวัลสำหรับโปรโมชั่น All Sale เลขท้าย สาม ตัวรหัสสมาชิก รางวัล สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง มีมูลค่า ห้าหมื่น บาท นอกจากนั้นทางบริษัทยังมีรางวัลข้างเคียง เป็นรางวัล สาม ตัวท้าย รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท และยังมีรางวัล สาม ตัวหน้ารางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ สามพัน บาท ในกรณีที่ท่านเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจ L Premium หรือ แอล พี เอฟ ทางบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกอินดีมที่เริ่มต้นด้วย สอง แพ็กเกจนี้จำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน บาท สำหรับใครที่ถูกรางวัล สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง ท่านจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน บาท และใครที่ถูกรางวัล สาม ตัวท้ายข้างเคียง รางวัลที่ หนึ่ง จำนวน สอง รางวัล รับเพิ่มอีกรางวัลละ สองพัน บาท และสำหรับท่านสมาชิกที่ถูกรางวัล สาม ตัวหน้ารางวัลที่ หนึ่ง รับเงินรางวัลเพิ่มอีก สองพัน บาท โดยจำนวนเงินรางวัลที่ทางบริษัททำการมอบให้นั้น สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทางบริษัทจะทำการแจ้งให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบ